ถ้าวันนี้ได้ยินข่าวว่าพระสงฆ์ทำผิดวินัย คุณรู้สึกอย่างไร โกรธ ผิดหวัง หรือหมดศรัทธา เราจะรักษาใจอย่างไร เพื่อให้ศรัทธาในศาสนาไม่สั่นคลอน หลายคนพูดว่า ถ้าพระสงฆ์ยังทำผิด แล้วศาสนาจะเหลืออะไร บางคนเลิกเข้าวัด เลิกฟังธรรม เลิกนับถือศาสนา แต่ความจริง ศาสนาพุทธไม่เคยสั่นคลอน เพราะความผิดของบุคคล สิ่งที่สั่นคลอน คือใจของเรานั่นเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่าดูที่ตัวบุคคล แต่ให้ดูที่ธรรม พระสงฆ์เป็นเพียงผู้ปฏิบัติตามธรรมะ แต่ไม่ได้หมายความว่า พระสงฆ์ทุกรูปจะสำเร็จสมบูรณ์ ดังนั้น เวลามีข่าวพระสงฆ์ทำผิดพระวินัย เราควรถามตัวเองว่า เราศรัทธาที่ตัวบุคคล หรือศรัทธาที่คำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าบุคคลล้มเหลว คำสอนยังมีคุณค่าอยู่ไหม คำตอบคือ ธรรมะยังคงเป็นเรื่องจริง ไม่ว่าพระสงฆ์รูปใดจะทำผิด เมื่อเราพูดถึงศาสนาพุทธ เราจะนึกถึงพระสงฆ์ แต่ในความจริง พระสงฆ์เป็นเพียงส่วนหนึ่งของศาสนาไม่ใช่ทั้งหมด ศาสนาพุทธมีสามรัตนะที่เป็นที่พึ่ง 1. พระพุทธ คือผู้ตรัสรู้ 2. พระธรรม คือคำสอน 3. พระสงฆ์ คือผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ถ้าเราศรัทธาที่พระสงฆ์เพียงอย่างเดียว พอพระสงฆ์บางรูปทำผิด เราก็หมดศรัทธาทั้งหมด แต่ถ้าเราศรัทธาที่พระธรรม และพระพุทธด้วย เราจะยังมั่นคง ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้ามีพระสาวกมากมาย บางรูปปฏิบัติได้ดี เป็นพระอรหันต์ แต่บางรูปก็มีข้อบกพร่อง บางรูปถูกไล่ออกจากการเป็นพระสงฆ์ เวลาเราเห็นข่าวพระสงฆ์ทำผิดวินัย ใจเราจะถูกความโกรธ ความผิดหวังพัดพาไป แต่ความจริงแล้ว ข่าวก็เป็นสิ่งผ่านมาให้เราได้รับรู้ ปัญหาคือ เราไปยึดติดว่าพระสงฆ์ต้องเป็นคนดีเสมอ พอไม่เป็นตามที่คิด ใจเราก็ทุกข์ ดังนั้นการฝึกวางใจ คือการเห็นความจริงว่า พระสงฆ์ก็คือมนุษย์ มนุษย์ย่อมมีโอกาสทำผิดพลาด แต่ธรรมะไม่ทำให้ผิดหวัง เหมือนเวลาคุณขับรถ แล้วเจอคนที่ขับรถไม่ดี คุณจะเลิกใช้ถนนทั้งชีวิตไหม คุณก็ยังคงต้องใช้ถนน แต่คุณจะระวังมากขึ้น การอยู่กับศาสนาก็เช่นเดียวกัน เราต้องแยกศาสนาออกจากตัวบุคคล ข่าวร้ายคือสิ่งที่เข้ามาทดสอบใจเรา ศรัทธาที่มั่นคง ควรตั้งอยู่ที่ธรรมะ ไม่ใช่ที่บุคคล วิธีวางใจในทางปฏิบัติ 1. การตั้งหลักด้วยสติ ทุกครั้งที่ได้ยินเรื่องพระสงฆ์ทำผิดพระวินัย อย่าด่วนตัดสิน ให้ตั้งสติ อย่าเอาอารมณ์มาเป็นใหญ่ 2. การพิจารณาด้วยปัญญา พระพุทธเจ้าสอนว่า อย่าเชื่อเพียงเพราะได้ยินมา อย่าเชื่อเพียงเพราะมีคนเล่าต่อ เราต้องพิจารณาด้วยปัญญา เห็นได้ด้วยตนเอง 3. การแยกบุคคลออกจากธรรม พระสงฆ์ทำผิด คือบุคคลที่ทำผิด แต่ธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน ยังคงเป็นเรื่องจริงที่เชื่อถือได้เสมอ เหมือนคนหนึ่งที่หิวน้ำ เขาไปเจอบ่อน้ำที่สกปรก มีแต่โคลน เขาบ่นว่า เจอน้ำสกปรกแบบนี้ ฉันจะไม่ดื่มน้ำไปตลอดชีวิต แต่ความจริง น้ำสะอาดยังมีอยู่ แค่เขาเลือกบ่อน้ำผิดก็เท่านั้น ก็เหมือนกับธรรมะที่บริสุทธิ์ยังคงมีอยู่ แนวทางในการรักษาศรัทธา 1. ศึกษาธรรมะจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่นพระไตรปิฎก 2. ไม่เสพข่าวจนเกินไป เพราะข่าวบางอย่างยังไม่ได้พิสูจน์ความจริง 3. หมั่นฟังธรรม สวดมนต์ เจริญสมาธิ เพื่อให้จิตใจมั่นคง ในยุคนี้ข่าวสารแพร่กระจายเร็ว หน้าที่ของเราคือ มีสติในการเสพข่าว อย่าโยนศาสนาทิ้ง เพียงเพราะเจอบุคคลที่ทำผิด อย่าปล่อยให้ความโกรธ ความผิดหวังพัดพาใจเราไป ทุกครั้งที่เจอข่าวพระสงฆ์ทำผิดวินัย ให้เราเรียนรู้ว่า ทุกสิ่งบนโลกนี้ไม่เที่ยงแท้ ทุกสิ่งทุกคนผิดพลาดได้ เราควรยึดธรรมะ ไม่ใช่ยึดตัวบุคคล ทางออกของจิตใจ เมื่อพระสงฆ์ทำผิด 1. ตั้งสติ ไม่ตื่นตระหนกไปกับข่าว 2. ใช้ปัญญา แยกบุคคลออกจากธรรมะ 3. รักษาศรัทธาในพระรัตนตรัย 4. ใช้ข่าวร้ายเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าเราเองก็ต้องไม่ประมาท เมื่อพระสงฆ์ทำผิดวินัย อย่าเพิ่งหมดศรัทธา เพราะสิ่งที่เราควรศรัทธาอย่างแท้จริง คือพระธรรม ธรรมะไม่เคยผิด ไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยเสื่อม สิ่งเดียวที่เปลี่ยน คือใจของเราเอง ขอให้ทุกท่าน รักษาศรัทธาในพระรัตนตรัยให้มั่นคง ใช้เหตุการณ์ทั้งหลาย เป็นเครื่องเตือนสติ ว่าชีวิตนี้ไม่ควรประมาท ศรัทธาที่แท้จริง คือศรัทธาในธรรม ไม่หวั่นไหวไปตามบุคคล